อืม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อร่อย
อะไรอร่อยพี่
ไข่ดาวอร่อยมากเลย
ไม่ไข่ดาวก็ไข่เจียวอ่ะ
ไก่ ไข่ดาวใส่ซอสแม็กกี้สุดยอดครับ อันนี้คือที่สุดเลย
กูกินที่บ้านก็ได้นะ
ที่ไหนก็มีไข่ดาว มีก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอ เออว่ะเพิ่งเห็น
มีก๋วยเตี๋ยว
หาย
รวมอะไร
ของกินโคตรเยอะ
เดี๋ยวอยากกินโจ๊กมากป่ะเดี๋ยวเราค่อยลองโจ๊ก โจ๊กไหม ลองโจ๊ก
โจ๊กอร่อย
ตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้ว
ใช่ทุกคนเมื่อกี้ได้ถ่ายดูอาหารป่ะ
ถ่าย
ก็
ข้าว
กับข้าวหลากหลาย
เยอะมาก
ใช่
มีทั้งเบรกฟาสต์ ข้าวต้ม
ก็กับข้าวนานาชาตินะทุกคนแบบ
ขนมปัง และตอนนี้เราจะไปไหนต่อ
เราจะ ขึ้นไปภูชี้ฟ้านะทุกคนเพราะว่า พี่ว่าจะไปดูทั้งพระอาทิตย์ตกทั้งพระอาทิตย์ขึ้นแต่เราต้องดูสถานการณ์เพราะเราไม่ค่อยไหว เดี๋ยวไปเจอกันที่ภูชี้ฟ้ากันค่ะ ขึ้นไปประมาณโลนึงหรือเปล่าภูชี้ฟ้าเนี่ยแหละ ถ้าจำที่พี่เขาพูดไม่ผิด
ใช่บรรยากาศก็ดีดีเนี่ยพูด พูดแบบร้อยครั้งก็ ไม่รู้จะพูดคำไหนอ่ะ
อันนี้ในเมืองอ่ะก็วิวภูเขาอะไรอย่างงี้นะทุกคน
ตอนนี้ก็เป็นเวลา กี่โมงแล้ว เก้าโมงครึ่ง เราจะไปก่อนจะไปภูชี้ฟ้าเราจะไปวัดร่องขุนก่อนใกล้ๆเลย
ใช่ signature ของที่นี่เลยนะ
ย้อนไปทางนี้ ย้อนกลับคืนไปประมาณ สี่ห้า โล ห้องนอนแบบดีมาก นอนหลับแบบสบายอ่ะทริปนี้มันไม่ได้ทริปไปเที่ยวมันเป็นทริปขี่รถอ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวไปเจอกัน ตรงวัดร่องขุน
เราลงเอาของไปจัดไว้ปะ
ของฝาก
ไม่อันนี้เอาไปแจกตู้เย็น
อันนี้นี่ยังไม่ไปเลยเนี่ย ซื้อรอแล้วอ่ะ
ซื้อรอแล้ว
เอาเรื่อง
<laughs>
ข้างบนก็น่าจะมีขาย
โมเพื่อมันโมมีอันแปะตู้เย็นข่อยแปะไว้ไง
มีฝากงอนเพื่อนเขา งอน เกลียดงอน
เอา
เขาไม่ให้เขา
อืมอันนี้วัดร่องขุ่น
ไม่แต่พี่งงว่ามันไม่ใช่วัดไม่ได้มีวัดไม่มีพระอยู่แล้วทำไมมันจะต้องคิดขนาดนี้
พรุ่งนี้ตีห้าแล้วนะตีห้าลงตัว
มันแค่สถาปัตยกรรมนะ
มันเป็นเช้าหรือเย็น
ผม เขาแบบ
รวมแล้วแบบ
มันไม่ใช่โบราณสถานนะ
มีความระเบียบเรียบร้อย
ไม่แล้วคืออย่างสมมุติว่าอะอย่างอยุธยาอะไรเงี้ยมันเป็นวัดโบเก่าแบบโบราณสถานเอออะไรอย่างเงี้ยมีบรรพบุรุษอะไรแต่นี่คือสร้างขึ้นเองสร้างเองไม่ได้มีอะไร
ถ้าวิ่งกันอีกคนนี่ขี้แตกกันนะ
ขึ้นมาเองจากจินตนาการ
เราไปไหนต่อเนี่ย ขึ้นที่พักเลยเหรอ
ไปที่พักเลย ก็ทางไปเรื่อยเดี๋ยวแวะกินข้าวร้านไหนก็แวะ
ตอนนี้เรายังอยู่ถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์สองหนึ่งอยู่นะ เฮ้ย ไม่ใช่ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ อีก สามสิบสอง กิโลเมตร ถึงถนน สองศูนย์สองหนึ่ง ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงครึ่ง ระยะทางอีก เจ็ดสิบ โล หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที ทริปนี้คือเป็นทริปขี่รถอะ ไปถึงที่พักนอนตื่นเช้ามากินข้าว ขี่รถไปที่อีกที่พักหนึ่ง แล้วก็นอนกินข้าว เหมือนมาขี่รถเล่นแหละ กินก๋วยเตี๋ยว แวะกินข้าว คนเยอะจัง คุกคลิก
อ่านไหมคุณขาดอื้อหือ
อืม ต้องเอา
หรือว่าจริงๆแล้วถ้ามันอร่อยมากมันจะไม่พูด
น้ำส้มสายชูตัด เอาน้ำปลาวะ
น้ำปลา
อื้อหือวะ
ถ้าอร่อยมากกูจะพูดแล้วเหมือนความจริงไม่ลืมตัวแบบ
ของพี่โอต้มยำเหรอ
เหมือนไปเอง
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะไอ้คนที่
พี่ฟ้าน่าจะ
ชอบ
น่ากิน
ชอบ
พูดภาษาอังกฤษที่เป็นคนจีนนะ
กูไม่ได้อยากพูดเลย ก็แบบ
เคยดูปะ
หนูชิมของน้ำพี่ได้ปะ
ที่มันพูดจีนๆที่เป็นสีส้มอ่ะ
เอลอัง uncle ไม่ใช่กูชอบแซวเหรอ
อุยโย
uncle อะไรอ่ะ
อังเกอร์
uncle โรเจอร์
อุยโย ไอ้ยะ ไม่อยู่สองคำนะ น้ำหมอง
อืมอร่อยมาก
เราก็ ทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะ ก๋วยเตี๋ยวโคตรอร่อย หมูหมักหมูตุ๋นอ่ะเนื้อตุ๋นมีทุกอย่างอ่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวขุกขิกอะไรสักอย่างนี้เลย นี่เราจะเดินทาง ไปอีกเส้นหนึ่งนะ เส้นที่มันเขียนว่าอันตรายอ่ะที่เขาเขียนว่าอันตรายคือทางมันชันอ่ะ ชันติดหนึ่งในสามของประเทศอ่ะ ตอนนี้เวลาบ่ายสองสิบสี่ ระยะทางห้าสิบโลถึง ภูชี้ฟ้า เราก็เติมน้ำมันอยู่ตรงตัวเมืองเชียงใหม่อ่ะครั้งที่สี่แล้วก็ยังไม่ได้เติมอีกน้ำมันเหลือเยอะอยู่น่าไปเติมพรุ่งนี้เลยอ่ะ ลงจากภูชี้ฟ้าไปน่าน เอออากาศเริ่มแบบแดดไม่มีแล้วน่าขี่หน่อย ตอนที่เราขี่มาเมื่อกี้โอ้แดดโคตรร้อน อันนี้เราก็อยู่ถนนหมายเลขหนึ่งสี่สองหนึ่ง เส้นทางนี้ขี่ชิวมาก อำเภอขุนตาล ถนนหมายเลขหนึ่งสี่สองหนึ่ง รถไม่ค่อยมี ขี่แบบได้ยาวๆอ่ะ เชียงแสนร้อยสองโล แม่ภูชี้ฟ้ายูเทิร์น อ๋อนี่ทางนี้ขึ้นนะ เมื่อกี้ทุกคน ทางขึ้นเราต้องไปยูเทิร์นกลับมา เชียงราย อุทยานแห่งชาติไม่อย่างพญาอะไรเมื่อกี้ทุกคนอ่านไม่ทัน พญาพิพัฒน์เหรอ ประตูสู่ภูชี้ฟ้าห้าห้าห้า
ในประเทศไทย ขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ก็จะถ่ายแบบยาวๆตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วค่อยขึ้นไปนะ สวยมาก ดูกันว่ามันจะขึ้นยากอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า
นี่
ฮะ ขึ้นง่าย เดี๋ยวก็เสื่อมแล้วมึงอะ
<laughs> มาก็ระวังด้วยนะ ดินสไลด์เยอะอยู่ ทางลาดชันสูง โปรดระมัดระวัง ดูสิ โอ้โห โคตรสุด แต่หมวกกันน็อกแป๊บ รับลมเย็นแป๊บ โห อันนี้ก็ทางลงยาวๆเลย เวฟขึ้นได้อะ โอ้โห ทาง <laughs> อย่างสุด ของเราไม่มีเกียร์ทด ต้องเบรกดีๆ โอ้ ทางโหดจริง แต่แบบวิวสวยมาก ทางแบบซิกแซกมาก โอ้ ทางสวยจริง
อยู่ข้างบนนู่นหรือเปล่า
น่าใช่ ภูชี้ดาวเก้ากิโลผาตั้งสามสิบห้ากิโล โอ้โหอื้อเลย ภูชี้ฟ้า พี่โอเบรกทำไม เชียงคำเจ็ดสิบเอ็ด ของเราน่าอยู่บนนู่นหรือเปล่า ขาวๆนู่น เหลืออีกสองโล ร้านอาหงร้านอาหารก็เยอะอยู่ เหมือนหน้าหนาวเลยอากาศอะ อากาศดีจัด ของเราใกล้ถึงแล้ว อ๋อน่าจะประมาณนี้แหละ วิว แหงหลงหักเขานี่ไงถึงแล้ว วิวเรา ปั๊บปั๊บ อื้อหือวิว สวยจัด เดี๋ยวขอเช็คอินเข้าที่พักก่อนนะทุกคน
รองรองเท้าเรา ใหญ่ไป ทุกคน เห็นไหม ตรงข้างล่างนั้นคือโรงอาหารเดี๋ยว เราค่อยเดินไป ชู ว้าว ทุกคน เอ้ยนี่นะคะ เราขอวางของแป๊บนึง
วันนี้เด็กอะ
ทุกคนสวยมาก ใช่เหรอ ทำไมเส้นเล็กจัง อย่าเลย มันเล็กไง ทุกคน อุ๊ยโอเคอยู่นะ ห้องน้ำ เดี๋ยวเราถอดรองเท้าก่อน เขาบอกว่าให้ถอดรองเท้าเข้ากระจก จ้าดีดา ว้าวอุ้ย สวยมาก ทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะ ทุกคนเห็นเราไหม จึ๊ดจึ๊ด
ต้องชิวจัด
ทุกคน เห็นเราไหมอ่ะ อุ้ยน่ารักมาก สวย เดี๋ยวถ้า
แต่ไม่มีแอร์
อ้าวเหรอ
ใช่มีแต่พัดลม
อ้าวทำไม ของพี่บอสมีเอ
ไม่มี
มี
เหรอ แต่อย่างนี้วิวดี เห็นตรงกลาง
แล้วจริงเขาเอาน้ำจิ้ม
หลาย
จับเธอได้ไหม
ถุงขยะเอาเนี่ยเป็น
ให้เราเอามาลง
เอ๊ะก้อนไขมันอยู่ไหนวะนะ
เราคุ้มนะ สิถือไปหอดหามเลยเบิ่งซุ้งเลย
เออ กิน
กินฮอดหน้าหมดเลยฮอดสุดพิษณุโลก
ไม่รู้ เรียกว่าไปกินหอดอยู่บ้านเลยเรียกหอดอยู่บ้าน
มันเป็นเนื้อ
เออวะ ก้อนเมฆ
พี่เปิดยัง
ทำไมก้อนของเรามันเล็กจังวะ
มันมีอีกถาดหนึ่งนะ
ถ้าถ้าไม่มีเมฆ
พี่เปิดอะไรยัง
มาจากไหนวะเมฆตรงนี้ก็ไม่มี
ยังมีแค่เดียวเดียว
น้ำพี่ต้องเปิดไฟห้องน้ำ
นี่ไง บอสเอานี่ลงเลยมันมันเหมือนกัน เอามันลงก่อน
โดนสะกดจิตเลย
มันสึกเอาสุกไปอยู่
มันกำลังเครียด
สุกแล้วมัน
เมนอยู่
โดนเด็ก
หมูกระทะกับบรรยากาศร้อยล้านพันล้าน
เขาไม่ตอบแชทแล้ว
พระอาทิตย์ตก
แย่จัง
เหมือนไปภูทับเบิกรอบที่แล้ว ไม่ได้นะ
นี่สวยจริงว่ะ
บอกว่าถ้าวุ่นวายบอกให้มาด้วยกันทีหลังนะ
นี่ยัง
ไม่พูดถึง
เอาอยากกินเขาเยอะๆกินเขาเยอะ
อ่ะ
อะไรอ่ะ
ให้อ่ะ
เพลงหรือหนัง